สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การคุยกันแบบเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันในเรื่องหลักธรรมะสำคัญกลุ่มหนึ่งในพุทธศาสนาค่ะ จากข้อมูลที่เรามีคือหัวข้อหลักธรรมหมวด ห้า รากฐานการปฏิบัติ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของคำสอนที่เยอะมากๆเลยนะคะ ที่ว่ามีถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
ครับ มหาศาลจริง
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจแก่นของธรรมะ ห้า หมวดนี้ให้ง่ายที่สุดค่ะ โดยเฉพาะเลยนะคะ เราจะเน้นไปในมุมที่เอ่อนำไปใช้ได้จริง แล้วก็ที่สำคัญคือสังเกตเห็นผล หรืออาจจะเรียกว่าวัดผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัตินั้นได้จริง ๆ
ครับ น่าสนใจมากครับประเด็นเรื่องการวัดผลนี่
ใช่ค่ะ มาดูกันว่าหลักธรรมพื้นฐานเหล่านี้มันเชื่อมโยงกับการใช้ชีวิต การฝึกจิตใจ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่เราพอจะสัมผัสหรือสังเกตเห็นได้ยังไงบ้าง เนื้อหาหลักๆ ก็ตามชื่อเลยค่ะ มี ห้า หมวดคือ ศีล ห้า อินทรีย์ ห้า พละ ห้า นิวรณ์ ห้า และขันธ์ ห้า เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มแกะดูทีละประเด็นกันเลยดีกว่านะคะ หมวดแรกเลยที่คิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุดก็คือศีลห้าค่ะ เป็นเหมือนกฎพื้นฐานเลยนะคะ ของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขของชาวพุทธ หรือจริงๆ ก็คือทุกคนนั่นแหละค่ะ ก็จะมี ห้า ข้อ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการพูดเท็จ
ครับ
แล้วก็ข้อสุดท้าย เว้นจากการดื่มสุราเมรัยของมึนเมาต่างๆ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเราจะมองในมุมที่เอ่อเน้นผลลัพธ์ที่สังเกตได้หรือวัดผลได้อย่างที่ว่าเมื่อกี้นะครับศีลห้านี่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่ข้อห้ามลอยๆครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือสร้างความไว้วางใจในสังคมเลย ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สังคมที่คนส่วนใหญ่พยายามรักษาศีลห้าได้เนี่ย ความกลัวเรื่องเอ่อชีวิตทรัพย์สินมันจะลดลงทันทีเลย
อืม จริงค่ะ
ความหวาดระแวงเรื่องคู่ครองนอกใจก็น้อยลง การพูดจากันก็น่าเชื่อถือมากขึ้น คนมีสติไม่ไปก่อเรื่องเพราะความเมา ผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือความสงบสุข ความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน อันนี้แหละครับคือสิ่งที่วัดผลได้จากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้คนในสังคม
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องนามธรรมเลย แต่เป็นคุณภาพชีวิตที่จับต้องได้จริง ๆ
โอ้โห ฟังดูแล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ มันส่งผลต่อบรรยากาศการอยู่ร่วมกันโดยตรงเลยจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอเรามีพื้นฐานความประพฤติที่ดีแล้ว จากศีลห้าขั้นต่อไปก็คงการพัฒนาภายในจิตใจใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
นั่นก็คือหมวดที่ สอง อินทรีย์ห้าในข้อมูลบอกว่าเหมือนเป็นเครื่องมือหรือพลังฝ่ายรู้นะคะ
ใช่ครับ อินทรีย์ห้าก็คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เปรียบเหมือนกับเอ่อทักษะหรือศักยภาพ ห้า ด้านที่เราต้องพัฒนานะครับ เพื่อความก้าวหน้าทางจิต ศรัทธาก็คือความเชื่อมั่นที่ถูกทาง เป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากทำดี วิริยะก็ความเพียร การลงมือทำจริง ๆ สติก็ความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอ ไม่เผลอไผล สมาธิ ความตั้งมั่นของจิต และสุดท้ายปัญญา ก็คือความเข้าใจตามความเป็นจริง
แล้วการพัฒนาอินทรีย์ห้าพวกนี้นะคะเราจะสังเกตเห็นผลหรือวัดผลความก้าวหน้าของตัวเองได้ยังไงบ้างคะ เพราะดูเหมือนจะเป็นเรื่องข้างในใจซะส่วนใหญ่เลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันสังเกตได้นะครับ แม้เป็นเรื่องภายใน อย่างแรกเลยคือทำห้าอย่างนี้มันทำงานแบบว่า เสริมกันอย่างเห็นได้ชัดเลย พอเรามีศรัทธาที่ถูกต้อง มันจะผลักดันให้เกิดวิริยะ คือความเพียรไม่อยากท้อถอยง่ายๆ
อือหือ
พอลงมือทำด้วยความเพียรเนี่ย สติก็จะเข้ามามีบทบาทสำคัญทำให้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ไม่หลงทาง เมื่อสติมันคมชัดต่อเนื่องจิตก็เริ่มสงบ ตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่ายขึ้น
อ๋อ
และพอจิตมีกำลังจากสมาธิแล้วเนี่ย ปัญญามันก็จะเอ่อเฉียบคมขึ้น มองเห็นอะไรได้ชัดเจนทะลุปรุโปร่งมากขึ้น
แล้วเราจะสังเกตได้จากอะไรคะ
ขึ้นทำอะไรต่อเนื่องได้นานขึ้น อันนี้ก็คือวิริยะ
ค่ะ
หรือจากเดิมใจลอยบ่อยๆ คิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลา เริ่มรู้ทันความคิดตัวเองได้เร็วขึ้น เออ นี่คิดไปแล้วนะ ดึงกลับมา อันนี้ก็คือสติ
อืม
จากเดิมนั่งสมาธิแล้วฟุ้งตลอดเลย เริ่มมีช่วงที่จิตสงบนิ่งได้นานขึ้น ไม่วอกแวกง่าย อันนี้ก็สมาธิ หรือจากเดิมที่มองปัญหาแล้วท้อแท้ไปหมด เริ่มมองเห็นทางออก หรือเข้าใจสาเหตุของมันได้ดีขึ้น อันนี้ก็ปัญญา
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
เนี่ยแหละครับ คือการเปลี่ยนแปลงที่วัดผลได้ในเชิงคุณภาพเลย จากการฝึกฝนอินทรีย์แต่ละด้าน
ค่ะ คือสังเกตจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นิสัย หรือความสามารถในการรับมือกับเรื่องต่างๆ ของตัวเองนี่เองนะคะ ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย ทีนี้หมวดถัดไปคือพละห้าชื่อองค์ประกอบเหมือนอินทรีย์ห้าเป๊ะเลยค่ะ คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา แต่ในข้อมูลบอกว่าเน้นเรื่องความมั่นคง อันนี้มันต่างกันยังไงกับอินทรีย์ห้าล่ะคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย เพราะชื่อเหมือนกันเป๊ะ อาจจะสับสนได้ง่าย ถ้าจะเปรียบเทียบนะครับ อินทรีย์ห้าเนี่ยเหมือนการที่เรามีเอ่อมีศักยภาพหรือมีเมล็ดพันธุ์ในด้านนั้นๆ
ค่ะ
แต่พละห้าคือการที่ศักยภาพนั้นมันเติบโตจนแข็งแรง มีกำลังมากพอที่จะต้านทานสิ่งตรงข้ามได้แล้วยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับศรัทธาในอินทรีย์ห้าอาจจะแค่เชื่อมั่นในระดับหนึ่ง แต่ศรัทธาในพละห้าคือเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า จนไม่หวั่นไหวเลย แม้จะเจอคนพูดให้ไขว้เขว หรือเจอสถานการณ์ที่ทำให้สงสัย
อ๋อ
หรือวิริยะในพละห้าก็คือเพียรจนเอาชนะความขี้เกียจได้อย่างเด็ดขาด สู้ได้ตลอด สติในพละห้าคือระลึกรู้ได้ต่อเนื่อง จนกิเลสมันครอบงำได้ยากมากๆ สมาธิในพละห้าก็คือตั้งมั่นจนไม่ฟุ้งซ่านง่ายๆ แม้จะมีอะไรมารบกวนเยอะแยะ ปัญญาในพละห้าก็คือเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง จนไม่หลงผิดไปกับความคิดปรุงแต่งต่างๆ ได้ง่าย ๆ ครับ
แล้วความมั่นคงหรือกำลังที่ว่านี้ มันวัดผลได้ยังไงในทางปฏิบัติคะ
วัดผลได้จากความสม่ำเสมอ และความทนทานครับผม เช่น เราตั้งใจจะทำความดีบางอย่าง หรือตั้งใจจะฝึกอะไรบางอย่าง สังเกตดูว่าเราทำได้ต่อเนื่องแค่ไหน หรือว่าทำทำหยุดหยุดพอเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคหน่อย ก็เลิกกลางคันหรือเปล่า
อืม
ถ้าเรายังคงทำต่อไปได้เรื่อยๆ แม้จะยากลำบาก นั่นก็แสดงว่าเรามีพละในด้านนั้นๆ มากขึ้นแล้ว หรือเวลาเราเผชิญกับอารมณ์ด้านลบ เช่นความโกรธ ความท้อแท้ใจ เราสามารถรักษาความเป็นปกติของใจไว้ได้ดีแค่ไหน ไม่ใช่โดนมันพัดพาไปง่ายๆ
ค่ะ
ความสามารถในการยืนหยัดต่อสู้กับอุปสรรคภายในใจเราเอง พวกกิเลสต่างๆ และอุปสรรคภายนอก ปัญหาชีวิต โดยไม่ล้มเลิกง่าย ๆ นี่แหละครับคือเครื่องวัดความแข็งแกร่งของพละห้าที่เรามี
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ อินทรีย์คือการมีสิ่งนั้น ส่วนพละคือความแข็งแรงของสิ่งที่เรามีนั่นเอง พอเรามีเครื่องมือ อินทรีย์ แล้วทำให้มันแข็งแกร่งขึ้น พละ แล้วทีนี้ก็ต้องมารู้จักกับอุปสรรค หรือสิ่งที่มาขัดขวางความก้าวหน้าบ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
นั่นก็คือหมวดที่สี่ นิวรณ์ห้า
ใช่ครับ นิวรณ์ห้าก็คือ กามฉันท์ความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันสวยๆ งามๆ น่าเพลินใจ พยาบาท ความคิดร้าย ความโกรธ ความไม่พอใจ ถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหาวนอน ความซึมเศร้า ท้อแท้เบื่อหน่าย อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่อยเปื่อยกับความรำคาญใจหงุดหงิด และสุดท้าย วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัยไม่แน่ใจในหนทางปฏิบัติ พวกนี้เป็นเหมือนเอ่อเมฆหมอกที่มันมาบดบังปัญญานะครับทำให้จิตไม่สงบ ไม่พร้อมที่จะพัฒนาต่อไป
แล้วการวัดผลเกี่ยวกับนิวรณ์นี่มันทำได้ยังไงคะ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของการไม่มีมากกว่าการมีนะคะ
ใช่ครับ การวัดผลในที่นี้มีสองระดับเลยครับหนึ่งคือการรู้ทัน
การรู้ทัน
ครับ และสองคือความถี่และกำลังของมันที่ลดน้อยลงไป การที่เราสามารถสังเกตแล้วก็รู้ตัวได้ว่า อ๋อ ตอนนี้เรากำลังง่วงนะ ถีนมิทธะ หรือ เฮ้ย นี่กำลังคิดแค้นคนนั้นอยู่ พยาบาท หรือ อ้าว ใจมันลอยไปเรื่องอื่นอีกแล้ว อุทธัจจะ แค่การรู้ทัน นี่ก็ถือเป็นความก้าวหน้าขั้นแรกที่วัดผลได้แล้วนะครับ
อ๋อ ค่ะ
จากเดิมที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยปล่อยให้มันครอบงำความคิดความรู้สึกเราไปเรื่อยๆ พอรู้ทันบ่อยๆเข้า เราก็จะเริ่มเห็นแพทเทิร์นว่า อ๋อ เจ้านิวรณ์ตัวนี้มันมาบ่อยจัง มันมักจะมาตอนไหนนะ จากนั้นขั้นที่สองก็คือการสังเกตความเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อเราพยายามใช้ธรรมะข้ออื่นมาแก้ไขมัน เช่น ใช้สติจากอินทรีย์ห้าดึงจิตกลับมาเมื่อมันฟุ้งซ่าน หรือใช้เมตตามาดับความคิดพยาบาท หรือใช้ความเพียรวิริยะจากพละห้ามาสู้กับความง่วงซึม
ค่ะ
เราจะวัดผลได้จากความถี่ที่นิวรณ์มันเกิดขึ้นน้อยลง หรือถึงมันจะมา มันก็อยู่ไม่นานกำลังมันอ่อนลง จิตใจเราโดยรวมก็จะปลอดโปร่งขึ้นสงบได้ง่ายขึ้น อันนี้คนปฏิบัติจะรู้สึกถึงความแตกต่างได้ด้วยตัวเองเลยครับ
เหมือนเรารู้จักศัตรูแล้วก็หาวิธีรับมือจนศัตรูมันอ่อนกำลังลงเรื่อยๆ แบบนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ มาถึงหมวดสุดท้ายกันแล้วค่ะ คือขันธ์ห้า ข้อมูลบอกว่าเป็นการอธิบายองค์ประกอบของสิ่งที่เราเรียกรวมๆว่าชีวิต หรือตัวตนของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ดูเหมือนจะนำไปสู่ความเข้าใจเรื่องอนัตตาหรือความไม่ใช่ตัวตนด้วย
ใช่ครับ ขันธ์ห้าก็ประกอบด้วย รูป คือร่างกาย วัตถุสิ่งของต่างๆ ที่จับต้องได้ เวทนา คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ สัญญา คือความจำได้หมายรู้ จำชื่อ จำหน้า จำเรื่องราวต่างๆ สังขาร คือความคิดปรุงแต่ง เจตนา ความตั้งใจต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี และวิญญาณ คือการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมีสิ่งมากระทบ การเข้าใจเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยครับ เพราะมันชี้ให้เราเห็นว่า สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา หรือของเราจริงๆ แล้วมันเป็นแค่การรวมกันชั่วคราวของส่วนประกอบ ห้า อย่างนี้เท่านั้นเอง
ค่ะ
ที่แต่ละอย่างมันก็ไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีแก่นสารอะไรที่เป็นตัวตนที่มันคงที่ถาวรจริงๆ หรือที่เรียกว่าอนัตตานั่นแหละครับ
การเข้าใจเรื่องขันธ์ห้ากับอนัตตานี้ฟังดูเป็นปรัชญาที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ แล้วเราจะเชื่อมโยงกับเรื่องการวัดผลหรือสังเกตผลได้ยังไงในชีวิตประจำวันล่ะคะ
เป็นคำถามสำคัญเลยครับ แม้จะดูเป็นนามธรรมมากๆนะครับ แต่ผลของการเข้าใจขันธ์ห้าเนี่ย มันวัดผลได้จากระดับของความทุกข์ใจที่ลดลงครับ
อ๋อ ความทุกข์ใจที่ลดลง
ใช่ครับ ลองสังเกตดูนะครับ เวลาเราทุกข์มากๆเนี่ย มันมักจะเกิดจากการที่เราไปยึดมั่นในขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง หรือหลายๆ ขันธ์มากเกินไป เช่น ยึดมั่นในรูปว่าร่างกายเราต้องสวยต้องแข็งแรงตลอดไป พอแก่ตัวลงหรือเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์
ค่ะ
ยึดมั่นในเวทนา อยากได้แต่ความสุข ไม่อยากเจอความทุกข์เลย พอเจอเรื่องไม่ถูกใจเข้าหน่อยก็เป็นทุกข์มาก ยึดมั่นในสัญญา ความทรงจำเก่าๆที่ฝังใจ ทั้งดีและร้าย ยึดมั่นในสังขาร คือความคิดความเห็นของตัวเอง พอมีใครคิดต่างหรือมาวิจารณ์ก็โกรธก็ไม่พอใจ
อืม
ยึดมั่นในวิญญาณ การรับรู้ต่างๆ เมื่อความเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าและอนัตตาค่อยๆซึมลึกเข้าไปในใจเรา มันจะทำให้ความยึดมั่นถือมั่น หรืออุปทานเหล่านี้ มันค่อยๆคคลายลง เบาลง เราจะเริ่มเห็นว่า อ๋อ มันก็แค่รูป แค่เวทนา แค่สัญญา แค่สังขาร แค่วิญญาณ ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ตามเหตุปัจจัยของมัน ไม่ใช่ตัวเราหรือของเราอย่างแท้จริงหรอก
ค่ะ
พอความยึดมั่นลดลง เวลาเราเจอกับความเปลี่ยนแปลง ความพลัดพราก ความไม่สมหวัง หรือคำตำหนิติเตียน เราก็จะทุกข์น้อยลง วางเฉยกับมันได้มากขึ้น ใจมันจะเบาสบายขึ้น โปร่งขึ้น นี่คือผลลัพธ์ที่วัดได้ในเชิงคุณภาพความรู้สึก และระดับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราเลยครับผม
โอ้โห ฟังดูแล้วเป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิตครั้งใหญ่เลยนะคะ คือแทนที่เราจะพยายามไปควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจเรา ก็เปลี่ยนมาทำความเข้าใจธรรมชาติของสิ่งเหล่านั้นแทน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือความทุกข์ที่น้อยลงนี้เอง โอเคค่ะ เราก็ได้สำรวจครบทั้ง ห้า หมวดแล้วนะคะ ทั้งศีล ห้า อินทรีย์ ห้า พละ ห้า นิวรณ์ ห้า และขันธ์ ห้า สรุปแล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ได้ยังไงบ้างคะ
ถ้าให้สรุปเป็นภาพใหญ่นะครับ หมวดธรรมห้ากลุ่มนี้ทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยครับ เริ่มจากศีลห้าเป็นการสร้างพื้นฐานภายนอกที่ดีงามก่อนทำให้การอยู่ร่วมกันมันสงบสุข แล้วก็เป็นเหมือนรั้วป้องกันปัญหาใหญ่ ๆ ที่จะมากระทบการฝึกฝนภายในของเรา
ค่ะ เป็นฐานราก
ใช่ครับ จากนั้นอินทรีย์ห้าและพละห้าก็คือการสร้างเครื่องมือและกำลังภายในจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้น คือต้องมีทั้งศรัทธา ความเพียร สติ สมาธิและปัญญา เพื่อใช้ในการเดินทางหรือการปฏิบัติธรรม พอมีเครื่องมือและมีกำลังแล้ว ก็ต้องรู้จักนิวรณ์ห้าซึ่งเปรียบเหมือนอุปสรรคภายในใจเราเอง ที่ต้องคอยรู้ทัน แล้วก็หาทางกำจัด หรือละวางมันออกไป
อืม
เพื่อให้จิตใจมันปลอดโปร่งพร้อมที่จะเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น และสุดท้าย ขันธ์ห้าก็คือการใช้ปัญญาที่เราพัฒนาขึ้นมานี่แหละครับ มาทำความเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตและตัวตน เพื่อคลายความยึดมั่นถือมั่น อันเป็นต้นตอสำคัญของความทุกข์ทั้งปวง
ค่ะ
จะเห็นว่ามันครอบคลุมทั้งศีล คือความประพฤติที่ดีงาม สมาธิ คือความตั้งมั่นของจิต ซึ่งก็มาจากการพัฒนาอินทรียพละ และการละนิวรณ์นั่นเอง และปัญญา คือความเข้าใจถูกตามจริง ผ่านการเข้าใจเรื่องขันธ์ห้า ครบทั้ง สาม ด้านของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาเลยครับผม
เป็นภาพรวมที่ชัดเจนและเชื่อมโยงกันดีมากๆเลยค่ะทำให้เห็นว่าหลักธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่แยกส่วนกันเลยนะคะ แต่เป็นเหมือนองค์ประกอบที่ต้องพัฒนาควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แท้จริงคือความสงบสุข และความเข้าใจในชีวิตที่มากขึ้น ซึ่งเราก็สามารถสังเกตและวัดผลความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ในตัวเราจริง ๆ ด้วย การพูดคุยเจาะลึกเรื่องหลักธรรมหมวด ห้า ของเราในวันนี้ ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ หวังว่าการที่เราได้มาแจกแจง แยกแยะ แล้วก็พยายามเชื่อมโยงให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่พอจะสังเกตได้จริง จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพรวมและความสำคัญของธรรมะแต่ละหมวดได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนจะจากกันไป มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปใคร่ครวญหรืออาจจะลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่า ในบรรดาหลักธรรมทั้ง ห้า หมวดนี้ ศีล อินทรีย์ พละ นิวรณ์และขันธ์ มีหมวดไหนหรือธรรมะข้อไหน ที่เรารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้อง หรือกำลังเป็นประเด็นท้าทายสำคัญในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้มากที่สุด การลองตั้งคำถามแล้วก็สำรวจตัวเองแบบนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการนำธรรมะมาปรับใช้พัฒนาตนเองให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมต่อไปได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ